ให้มือปริศนาท่านที่2มาเลยดีกว่าครับไปดูมือปริศนาท่านที่2มาเลยครับ
และยินดีต้อนรับมือปริศนาสายล็อกสุดรั่วเป็กวงซิล
สวัสดีฮะ
ว่าไงคะ
ผู้ชาย
เฮ้ยเขาพูดค้าว่ะเขาพูดค้า
อุ้ยแต่มือใหญ่มากเลยอ่ะ
ผู้ชายผู้ชายของผู้ชาย
ผู้ชายตัวใหญ่
ใช่
มือใหญ่มากเลย
แล้วเมื่อกี้เขาทำมืออย่างนั้นฉันเป็นยังไงรู้ไหม
ยังไง
พี่หนุ้ย
ยังไง
อีอาร์ตอีอาร์ตมาลุก
อีอาร์ตมาลุก
ใช่เลยใช่เลย
ไง
เบาหน่อยพวกมึงเบาหน่อย
แก
อะไร
ฉันนึกออกคนหนึ่ง
อะไร
คุณแม่น้ำเงินบุญหนัก
ไม่ใช่
ใคร
เก่าไปอาจารย์ยิ่งศักดิ์มือดูมือก่อน
ใช่นี่ไง
นี่ไง
อาจารย์วันนี้มาแล้วว่ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
อุ้ยมือยาวมาก
เฮ้ยแต่
อาจารย์เลือกที่จะจับสากเลย
ไม่ใช่
อาจารย์รูด
ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่อาจารย์แขนยาวมากอาจารย์แขนสั้นนิดเดียว
เธออย่าไปว่าอาจารย์แบบนั้นเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
จังหวะแขนอีแข
ใช่เลย
อีแข
เหรอ
ให้มาทำอะไรเนี่ย
ไอ้แขว่ะไอ้จังหวะเนี่ย
อีแข
ให้มาทำอะไรเนี่ย
เลิกกับนักศึกษาแล้วยังอ่ะแข
ก็ได้ทหารนี่ไง
ใช่เลย
ทหารเหรอ
ใช่ละเอ้ยนี่เขา
แกทำเป็นนะ
แกสวยนะ
หนังใช้หรือเปล่า
หนังไม่เอา
แต่พอมันทอดไปก็ไม่รู้สึกนะหนังอะ
อ๋อเหรอเอามา
อะไรของพวกมึงเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย
อุ้ยอีพีทพลว้าย
นัทเทพหัสดินพระเอกต้องมาแล้วล่ะ
ต้องมาพอระดับ
เจดพิพัฒน์
เฮ้ย
ไปถึงนู่นแล้วไปถึงนู่นแล้ว
อเล็กธีรเดช
ณเดชน์คุกิมิยะ
ว้าย
ณเดชน์
จะเป็นหมากปริน
หรือว่าจะเป็นเจมมา
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่มีใครรับงานแบบนี้นะ
ครับผมเอาละฮะตอนนี้มือปริศนาเราทำเมนูปลาดุกฟูที่คุณสายเขาทำเสร็จแล้วให้ชิมก่อนชิมเสร็จแล้วสุดท้ายต้องมีหนึ่งชื่อเท่านั้นที่คุณต้องทายต้องชิมครับ
ไม่ได้
ต้องชิมครับเชิญมาครับลักษณะเหมือนลาบทอดไม่เหมือนปลาดุกฟูนะ
ไม่ปลาดุกฟูดูแข็งด้วยอ่ะ
อุ้ยน้ำยำดีนะดูมีแบบ
นะ
ว่าไม่ได้
ฉันกินก่อนนะแกเอาถั่วให้ฉันได้สิ
ใช่
ไม่อร่อยนะ
อร่อย
ไม่
มีติ
อ่ะพี่ดูว่าไงล่ะ
ไม่ติด
ใช่หนึ่งชื่อพี่อ๋องคุณต้องทายแล้ว
ไม่เล่น
ไม่ได้
สแตมอภิวัต
เอาชื่อนี้นะ
ว่านธนกฤษ
เอากี่ชื่อตกลง
ว่านธนกฤษ
ชื่อเดียวนะ
ใช่
กวินดูวาว
โอ้ไปกันใหญ่เลย
อยากให้ฟอยถ่ายด้วยอ่ะ
ต่อธนภพ 1 2
กูบอกว่าหนังออกได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ดูแบบรำคาญ
เขาพูด
รำคาญหนังเหรอ
รำคาญพวกมึงอ่ะ
เปิดตัวเลยนุ้ยเชิญยิ้ม
ซ้ำ
เปิดยัง
โอ้
สวัสดีฮะ
สวัสดี
สวัสดี งานแต่งจะมีใครทำไมพวกมึงเดาไม่ถูก
ไม่ถูก
แต่แบบ
งานแต่งไง
เดี๋ยวก่อนมันคืออะไรอะอธิบายก่อน
เขาบอกว่างานแต่งเนี่ยก็เป็นงานแต่งที่ขึ้นไปร้องสองรักในงานไอ้ปั๊บเหมือนคนเขาก็ถ่ายไปมันก็เป็นไวรัลแหละ
แต่ฉันรู้เรื่องสองรักฉันรู้แต่เกี่ยวอะไรกับทหาร
ทหารนะก็เหมือนหน่วยซิลไง
วงซิล
แต่ไม่คิดว่าเป็นเขาเลย
ไม่
คิดเลยตอนแรกไปเบนชลาทิศด้วยซ้ำ
แล้วพี่เป๊กปกติทำอาหารอยู่แล้วไหม
ไม่ค่อยทำแบบละเอียดขนาดนี้
เฮ้ยแต่ดูทำแบบเป็นนะ
แต่เมื่อกี้ขนาดไม่ค่อยทำอร่อยมากเลยนะ
ไม่จริงกูได้ยินหมดแหละที่มึงพูดกันอ่ะและปกติสองคนนี้ได้ทำม็อกเทลกันบ้างไหม
ไม่เคยเลยของอร่อยของอร่อย
เป็นไงรสชาติเป็นไง
สตรอเบอรี่อร่อย
อร่อย
แต่ไอตัว
มะนาวโซดา
ไม่สดชื่นสุดๆ
ไม่สดวันนี้เป็นไงบ้างพี่นุ้ยมารายการเราได้ลองทำอาหารอย่าเรียกว่าทำเลยพี่ไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้
ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็รู้ก่อนก็คือพูดตรงๆนะ
ว่า
รายการเหี้ยอะไรเนี่ย รู้ไหมคือแบบกระท่อนกระแท่นไปหมดเลยอ่ะ
มันเป็นสีสันไงคือเป็นตรงนี้กับเป็นตรงนี้อันไหนสนุกกว่ากัน
เป็นตรงนี้เกรง
แต่เป็นตรงนี้
ตรงนี้จะพูดน้อยเพราะว่ากลัวจะหลุดกลัวหลุดก็เลยจะพูดน้อยก็เขาก็รู้ตั้งแต่แรกอะพี่ แล้วพอไปอยู่ตรงนู้นก็คือปวดหัวเพราะว่านึกชื่อไม่ออก
ใช่ไหมพี่เป๊กคิดว่าเขาจะทายเราถูกไหม
ตอนแรกคิดว่าเอ้ยมันเริ่มใกล้เข้ามาแล้ว พอเริ่มใกล้เข้ามาปุ๊บมันดูห่างไปอีกแล้ว ไม่น่าถูกแล้วล่ะ
คุณรู้สึกไงบ้างในวันนี้ครับคุณดีเจอ๋อง
สนุกมากฉันพูดเลยนะ
ว่า
จะเป็นรายการที่จดจำไปตลอดชีวิตเพราะว่าไม่เคยเกิดมาสนุกขนาดนี้มาก่อน
ตาแข็งมาก
ถามว่ามาอีกไหม
มา
ไม่มา
อ๋อคิวไม่ได้คิวไม่ได้เอาวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆเลยนะครับที่วันนี้ให้เกียรติรายการของเราเอาฝากผลงานหน่อยพี่อ๋องตอนนี้ทำอะไรบ้าง
ตอนนี้นะครับก็จัดวิทยุนะครับจันทร์อังคารแฉข่าวเช้า8โมงถึง10โมงแล้วก็วันพฤหัส2ทุ่มถึง4ทุ่มกับพฤหัสจุกรูก็ติดตามมาได้ทาง EFM นั่นเองแล้วก็มีรายการอีกมากมายก็ติดตามกัน
พี่นุ้ยครับ
ก็ยังเหมือนเดิมครับรับอาชีพรับจ้างออกรายการโทรทัศน์ ออกรายการต่างๆ
ออกรายการทั่วไปเยอะแยะมากมายพี่เป๊กครับทำอะไรบ้างตอนนี้
เดิมครับก็อยู่วงซิลเหมือนเดิม
ครับ
ก็ติดตามนะครับวงซิลได้ที่ซิลร็อกแบนด์ครับ
วันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากที่มารายการ HandChef เจอใหม่เทปหน้า HandChef วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ